สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับมาดูที่แปลงสวยๆนะครับผมที่ติดถนนดำนะครับผม ก็เป็นถนนดำเส้น สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับผมครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับนี่นะครับผมก็ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับครับที่ดินแปลงนี้นะผมที่ดินเนื้อที่สองไร่นะครับผมนี่นะครับแปลงนี้เลยสองไร่หนึ่งงานนะครับผมก็เป็นที่ติดถนนดำนะครับผมเป็นถนนดำเส้น สามศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับผม ครับซึ่งเส้นนี้นะผมก็ตรงนี้นะผมก็จะมาจากเส้นสามศูนย์สี่นะครับผม เป็น ผ่าน บ้านโคกไทยบ้านโป่งตะเคียนนะผมวิ่งเข้ามา ก็ถ้าจากถนนเส้นสามศูนย์สี่นะผมวิ่งมาก็อยู่ราวๆประมาณสักสิบกว่ากิโลนะผม แล้วก็จะเป็นเส้นที่ไป ทะลุเส้นสามหนึ่งเก้านะผมสามหนึ่งเก้าเส้นสุวินเส้นสุวินทวงศ์นะครับก็จากจุดที่ผมยืนอยู่นะผมก็วิ่งไปเส้นสามหนึ่งเก้าอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นถนนดำที่ตัด จากเส้นหลักสองเส้นเลยนะผมเส้นสามหนึ่งสี่มายัง เส้นสามหนึ่งเก้าเส้นสุวินทวงศ์นะครับ ก็ถนนเส้นนี้นะครับผมก็ จะอยู่ในเขตของนิคมโรจนะนะครับผม นะครับก็จะห่างนิคมโรจนะอยู่ราวๆประมาณสักสิบกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้าดูบรรยากาศบริเวณรอบๆกันก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านหน้าที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับผมก็เขตนี้ก็ถือว่าอยู่ในเขตชุมชนนะครับ นี่นะครับผมแนวเขตเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้าดูบรรยากาศบริเวณรอบๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็น อ่าไม่แน่ใจนะครับผม นะครับ นี่นะผมก็ถนนเส้นนี้รถวิ่งเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า เขตนี้ก็อยู่ในเขตชุมชนนะครับเขตชุมชนในหมู่บ้านใกล้นิคมด้วยนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมี บริษัทนะครับเส้นนี้นะครับก็ที่สร้างที่วิ่งมาก็มีบริษัทมีห้องหอพักห้องพัก บ้านจัดสรรนะครับผมที่มีอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวลงดูบริเวณเขตกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะครับผมแล้วก็พายุเข้าด้วยนะครับตรงที่เราแล้วก็จะต่ำกว่าถนนอยู่นะครับน้ำเลยขังเออบริเวณที่เลย ตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นคลองนะครับผมเป็นคลองด้านหน้าที่ก็คือปกติอยู่แล้วนะครับ เขตเราก็คือแนวนี้เลยนะครับผม ที่มีหลักเขตอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ หญ้าน่าจะ มันขึ้นรกหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้น้ำขึ้นด้วยนะครับ น้ำขังด้วยก็อาจจะไม่เห็นเสาเขตนะครับผมซึ่งผมก็ได้ถามเจ้าของที่ดูแล้วนะครับผม สี่หมุดนะครับผมก็จะมีหลักปูนปักเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับผมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ หน้ากว้างสี่สิบนะครับผมกว้างยาวสี่เอ่อหน้ากว้างหกสิบนะครับผมลึกไปลึกเข้าไปก็หกสิบนะครับผม กว้างหกสิบยาวหกสิบนะครับ ที่ดินสวยมากๆเลยนะครับซึ่ง ที่ ตาม ลักษณะ ที่บอกว่าสวยนะครับ ก็คือ รูปต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ยังถือว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมที่ดินต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมจะสวยมากนะครับ ซึ่งก็จะสามารถจัดสรรแบ่งส่วนได้พอดีเลยนะครับตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่นะครับผมนี่นะครับหน้ากว้างหกสิบเมตรนะครับผมลึกเข้าไปก็หกสิบเมตรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ เดิมน่าจะเป็นพื้นที่นานะครับเขตเราคือตรงนี้นะครับผมตรงนี้น่าจะมีหลักเขตอยู่นะครับก็ถ้า น้ำแห้งแล้วก็ ผมว่าน่าจะหาเจอนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่นะครับ ข้างเคียงตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหมู่บ้านเลยนะครับตามที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงนะครับ นี่นะครับผม ก็ น้ำเยอะเลยนะครับผมช่วง พายุเข้าด้วยนะครับผมสองสามวันวันนี้ปราจีนนะครับก็เจอเกี่ยวกับ ภาวะเรื่องน้ำ น้ำท่วมหลายที่นะครับผมซึ่งแปลงนี้ก็เป็นที่ต่ำนะครับผมก็จะต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณสัก เมตร ถมดินก็ได้อยู่ประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ นี่นะครับผมเดิมน่าจะเป็นที่นานะครับผม ก็ให้ลูกค้าดู บรรยากาศรอบๆก่อนก่อนนะครับ นี่ครับผม รถวิ่งเยอะมากเลยนะครับผมรถสิบรถสิบล้อทั้งนั้นเลยนะครับ รถยนต์รถใหญ่ก็ วิ่งผ่านตลอดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นถนนดำถนนเส้นหลักเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลยไปนี่จะเป็นบ้าน อ่า น่าจะใกล้ๆกับบ้านโป่งตะเคียนนะครับผม นี่นะครับเส้นนี้ถนนเส้นนี้ก็ ตรงนี้ก็จะมาจากถนนหลักเส้นสามสี่นะครับผม นี่นะครับบริเวณข้างเคียงก็จะมีบ้านนะครับ นี่นะครับผมเราเขตเล่านะครับก็จะเห็นอยู่เป็นเสาปู เสาปูนปักไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือเสาหลักเขตนะครับผมตามแนว ตามแนวนี้ไปเลยนะครับนี่นะครับ ตามแนวต้นไม้นี่เลยนะครับ ก็จะมีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะครับ หน้ากว้างหกสิบเมตรนะครับผม ตรงนี้ก็คือบริเวณที่ผมเดินมาด้านหน้าที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมออกไปอยู่อีกฝั่งถนนให้ดู พื้นที่กว้างๆนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็คือผมยืนอยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็ให้ลูกค้าดู บริเวณ ด้านหน้าที่ได้เต็มๆนะครับผม ที่ดินเนื้อที่สองไร่หนึ่งงานนะครับผม แปลงสวยมากๆเลยสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งก็หายากมากนะครับผมพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ ดูคร่าวๆนะผมเพราะว่า ไม่สามารถพาลูกค้าเดินดูด้านในได้นะครับผมเพราะว่าน้ำขังนะครับ ช่วงนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไปช่วง ฤดูฝนนะครับผมและพายุเข้าด้วยนะครับ น้ำเลยขังที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมครับ โอเคนะครับผมที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สองไร่หนึ่งงานนะครับผมราคาที่เจ้าของเขาตั้งไว้นะครับอยู่ที่ยกแปลงเลยนะครับอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนบาทนะครับผม ซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับผมซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับผม ทั้ง บริษัทนะครับผม ร้านค้าต่างๆนะครับผมทำเลธุรกิจเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนได้ไปถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้ เพราะว่าอยู่ในเขตของโซน นิคมโรจนะด้วยนะครับผมทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับผม หรือว่าทำเป็นโกดังนะครับ หรือจะสร้างบ้านขายทำร้านค้าร้านอาหารนะครับผม อื่นๆได้หมดเลยนะครับผมแต่เราเป็นพื้นที่ที่ติดถนนหลักติดถนนดำด้วยนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะผมที่เบอร์ศูนย์หกหกนะครับหนึ่งห้าหกห้าเก้าหกสามนะครับผมแล้วก็อีกเบอร์ก็ศูนย์หกสี่ครับเก้าสี่หกเก้าเจ็ดแปดเก้านะครับผมครับพัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่ายังมีที่ดินอ่าอีกหลายแปลงเลยนะครับ อ่าที่ลงขายไว้นะครับแล้วก็อัปเดตใหม่เรื่อยๆทุกวันเลยนะครับผมหรือลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมถ้าจะฝากขายที่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมก็ผมก็ยินดีที่จะเข้าไป รีวิวนะครับผมก็รีวิวก่อนดำเนินการให้ก่อนนะผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแต่ก็คือก็จะคิดสามเปอร์เซ็นต์นะครับผมจากที่ ได้ขายไว้ที่ที่ที่ผมสามารถขายได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ